ครับมาต่อกันอีกวัดหนึ่งนะครับ วัดตะโกนะครับเป็นวัด
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
หลวงพ่อรวยนะครับผม พอดีผ่านมาทาง หนองแคนะครับ ก็เลย มุ่งหน้ามาทาง อำเภอภาชีต่อนะครับ ผ่าน วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ ที่คชสิทธิ์นะครับ วันหยุดวันอาทิตย์ครับช่วงนี้ก็จะ เป็นเทศกาลของกฐินนะครับ เพราะว่าหลังออกพรรษา ก็จะเป็นกฐินครับ เดี๋ยวไปเข้าไปชมด้านในเจดีย์กันครับผม อยากรวยครับต้องมาวัดหลวงพ่อรวยนะครับผม วัดตะโก นะครับ เข้าไปชมด้านในกัน
ผมเข้ามาด้านข้าง ด้านในก็จะติดแอร์เย็นสบายนะครับ ก็มีลิฟต์ด้วยนะครับ ข้างใน ก็มาไหว้พระขอพรเยอะมากนะครับ นะครับ องค์หลวงพ่อรวย เข้าไปไม่ได้นะครับ ใช่ครับขึ้นไปดูชั้นสองครับ ตรงเจดีย์นะครับ ก็จะมีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนว่ามันมีอะไร อ๋อด้านบนนี่ครับ พระปรางต่างๆประดิษฐานไว้ครับ บนยอดเจดีย์นะครับ ปางห้ามญาติปางประทานพรปาง อะไรอีกอ่ะ อืม นี่ครับ ปางอุ้มบาตรปางสงบนิ่ง <laughs> นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศ นะครับรอบๆเจดีย์นะครับก็จะมีแต่คำว่ารวยรวยรวยนะครับผม ถ้าอยากรวยก็ต้องมาวัดตะโกนะครับ วัดหลวงพ่อรวยนะครับ ถ้าใครอยากรวยก็ต้องมาวัดรวยนะครับหลวงพ่อรวย ฝั่งนู้นที่เราเห็นนะครับ จะเป็นองค์หลวงพ่อรวยองค์ใหญ่นะครับอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมกัน แต่ว่าตอนนี้ เหนื่อยหอบเริ่มมาแล้วครับแดดร้อน เข้ามาชมด้านในเจดีย์สีทองนะครับ นะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ นะครับ ล้อมรอบด้วยพระอริยสงฆ์แห่งยุคนะครับ อย่าง นี้ก็เป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับผม หลวงปู่ทวด นะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวด นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระครูสุนทรธรรมนิวิทย์นะครับนะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น พระครูประภาสนะครับเจ้าคุณแจ่มนะครับ นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่มั่นนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อกันนะครับวัดพญาตนะครับ หลวงพ่อกันนะครับ ที่ประดิษฐานไว้นะครับล้อมรอบพระบรมสารีริกธาตุนะครับเป็นพระอริยสงฆ์แห่งยุคนะครับ ก็จะเป็นถ้าภาคกลางนะครับก็จะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผมภาคกลางก็จะเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ ภาคใต้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ภาคอีสานนะครับก็จะเป็นหลวงปู่มั่นนะครับ ที่เป็น ระดับเกจิอาจารย์นะครับเป็นต้นแบบของ พระสายปฏิบัติกรรมฐานแห่งยุคนะครับ ก็จะประดิษฐานไว้รอบๆพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับขึ้นมากราบไหว้ขอพรได้เลยนะครับ ถ้าภาคเหนือก็จะเป็นครูบาศรีวิชัยนั่นแหละครับ มีทุกภาคเลยนะครับ พระเกจิ พระอริยสงฆ์นะครับ พระอรหันต์นะครับ ไปครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างต่อ <coughs> ก็จะมีทางบันไดนะครับใครชอบบันไดเดินออกกำลังกายก็มีครับใครชอบแอร์นะเอ้ยใครชอบทางลิฟต์นะครับ ก็ มีบริการหมดครับ ใครที่เดินขึ้นไม่ไหวหรือว่าใครที่แบบ มากับญาตินะครับมีวีลแชร์นะครับก็ ใช้ทางลิฟต์นะครับผม ไปครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันข้างล่าง เข้าไปชมเจดีย์ข้างในแล้วไปต่อมูลนิธิกันนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นมูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับ ใครอยากรวยให้มาวัดตะโกนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่นะครับ ข้ามถนนข้าม คลอง นะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นมูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับมา โอ้ใหญ่ครับวัดใหญ่นะ เจริญรุ่งเรืองนะครับ ด้วยบารมีหลวงพ่อนะครับผม สิ่งพวกนี้มันบารมีใครบารมีมันนะครับ บุญบารมีใครบุญบารมีมันนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ บุญวาสนาบารมีนี้มันแข่งกันไม่ได้นะครับใครทำใครก็ได้นะครับ เหมือนกินข้าวครับใครกินคนนั้นก็อิ่มครับแค่นั้นครับหลักการง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ฝั่งด้านนู้นนี่เป็นซุ้มประตูที่เดินออกมานะครับ จะเดินเข้าไปชมข้างในกันนะครับ เท่าที่สังเกตเห็นนะครับ ก็จะเป็นรูปไก่อย่างที่ผมว่านะ สิ่งปลูกสร้างนะครับก็จะมีรูปไก่ประดิษฐานนะครับ นี่ครับ ต้องมีอะไรเกี่ยวกับ องค์หลวงพ่อ กราบนมัสการครับ ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับผม <laughs> ขอสอบถามหน่อยครับพระอาจารย์ รูปไก่นี่มันมีความหมายยังไงครับ กับองค์หลวงพ่อ
หลวงพ่อเกิดปีละกา
อ๋อหลวงพ่อเกิดปีละกาอ๋อก็เป็นสัญลักษณ์ไก่
ใช่
สัตว์ปีก
ใช่ วัดนี้ก็คือไก่
อืมครับ เมื่อกี้มาจากฝั่งเจดีย์นะครับ อันนี้ร่วมทำบุญยังไงครับนี่
สร้างวิหารนะ
อ๋อแล้วแต่ศรัทธา พวกนี้เหรอครับสติกเกอร์ติดรถ
ถ้าสติ๊กเกอร์นี้หนึ่งร้อยบาท
โอ้หนึ่งร้อยบาท
อันนี้ยี่สิบบาทก็ได้นะ
เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบบาท
อืมยี่สิบบาทโอ้สุดยอดครับผม
ติดร้อยหนึ่งแต่ว่ายี่สิบบาทก็ให้ให้เป็นที่ระลึก
อืมครับผมครับผม นี่นะครับ ยี่สิบบาทครับผม ไว้เป็นของที่ระลึกนะครับ
อืม
สำหรับคนที่มาเที่ยววัดนะครับ
รุ่นสร้างวิหาร
รุ่นสร้างวิหารครับ
วิหารหลังนี้ปีหกสาม
อันนี้ก็ทำบุญตามศรัทธาครับผมแต่ว่า ถ้าเป็นแบบนี้ชุดนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็จะมี
หนึ่งร้อยบาท สติกเกอร์ผ้ายันแล้วก็เหรียญหลวงพ่อ
ผ้ายัน นะครับสติกเกอร์ผ้ายันแล้วก็เหรียญนะครับแต่ถ้า ยี่สิบบาทก็เพียวๆครับเฉพาะเฉพาะพระนะครับ นี่ครับ <coughs> ถ้าไม่สังเกตดูก็จะ ไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นยันนะครับนี่ครับเห็นไหม
จะขอเชิญศรัทธาไทยใจเพลิดเพลินนะมาถึงแล้วสถารากุศล
นี่ เป็นยันนะครับนะเป็นยันของหลวงพ่อ
ด้วยดวงจิตอันตั้งมั่นกันทุกคนนะจึงด้านด้นจากแดนไกลใจเป็นบุญใหญ่
นี่ครับ
เมื่อมาถึงแล้วพักร่างกายที่ใสไม่กดนะแล้วสยบจิตใจไม่คงสุข
เป็นมูลนิธินะครับไว้ให้ร่วมทำบุญนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นยันนะครับนะ
จิตสดใสจากเราหนอพอเป็นทุนนะ มาสร้างเสริมเติมคุณทำกำไรใจชื่นบานนะ
นี่นะครับเป็นยันต่างๆของหลวงพ่อนะครับ
แต่ตรงขึ้นมาได้เลยนะ บางครั้งขึ้นมาข้างบนได้นะ
อืม นะ ของหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ นั่งประพรพรมน้ำมนต์ให้พรอยู่ ใน มูลนิธิมูลนิธินะครับผม นะครับ ก็จะให้ร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับผม นี่ครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้รวยรวยรวยนะครับผม นี่ครับ เข้ามาไหว้กราบไหว้ขอพร กันใกล้ๆเลยนะครับนี่ครับ องค์ใหญ่มากนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น มูลนิธิ อีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยก็จะไม่รู้เป็นมูลนิธิชีวประวัติของ หลวงพ่อนะครับนี่นะครับ เข้ามาชมได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สิ่งของวัตถุโบราณตั้งแต่สมัย รุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะครับ นี่นะครับเครื่อง เครื่องใช้ของใช้นะครับ เป็นพวกโถพวกหม้อพวกไหนะครับ เครื่องปั้นดินเผานะครับ นี่ไว้ เครื่องคิดเลข ยุคโบราณนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นล้อเกียนนะครับ อันนี้ก็ ครกสากครับไว้ตำข้าวนะครับไม่ใช่ที่ ไอ ไม่ใช่อาวุธกลางนะ <laughs> ครับ นี่นะครับ เขาก็ต้องเข้ามาดูครับวัดใหญ่มากนะครับ เป็นมูลนิธินะครับนู่นนะครับ เดินชมไม่หวาดไม่ไหวครับผม นี่ครับ องค์รูปเหมือนนะครับ นั่น ติดฝาผนังก็จะเป็น พวกยัน เป็นรูปแล้วก็ ยันหลวงปู่หลวงพ่อ นะครับ หนังสือการจัดสร้างนะครับ ของหลวงปู่หลวงพ่อนะครับ นะครับ ตู้วัตถุมงคลนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็นไว้เอาไว้โชว์นะครับผมไม่ได้ขายนะ ไม่ได้ให้เช่าบูชานะครับเอาไว้ให้เป็นที่ระลึกนะครับเอาไว้ให้คนรุ่นเก่าๆ อย่างพวกเราได้มาดูนะครับ นี่ครับโอ้เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกบล็อกนะครับพวกบล็อกพวกแม่พิมพ์นะครับ เนี่ยครับ ที่เห็นเป็นรอยขูดขีดนี้ก็คือการทำลายบล็อกของช่างนะครับ เพื่อไม่ให้มีการทำเสริมทำเพิ่มขึ้นมานะครับนะ นี่ครับเห็นไหมที่เป็นรอยขีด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 นะครับ ไอ้ตรงขาวๆก็น่าจะเป็นแป้งนะครับนะ แป้งเจิมบล็อก นะนู่นนะครับพวก เรื่องเล่าประสบการณ์นะครับนะบริหารนะครับ เขาก็มีบอกหมดนะครับโอ้ นะครับ อือหือ นี่ครับทีเด็ด อีโบะนะครับนี่ครับปืนลูกซองยาว สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนนี้ต้องมีติดบ้านนะครับ คนโบราณนะครับ โอ้เยอะแยะมากมายครับผม ดูไม่ทั่วเลยนะครับ นี่ครับ กำไรข้อมงข้อมือนะครับ นะ เหรียญลงยงลงยานะครับมีหมดนะครับ นะ ชีวประวัติของท่านนะครับมูลนิธิของท่านนะครับ นี่ครับคนยุคเก่าๆนะครับคนรุ่นเก่าก็ได้มาชื่นชมบารมีอย่างนี้แหละครับ โอเคเดี๋ยวไปกันต่ออีกที่หนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ แล้วก็วิหารนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เป็นวิหารหลวงพ่อสมหวังนะครับ แล้วก็พระประธานในโบสถ์ นี่ครับ สวยงาม ถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่มากนะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ สบายหูสบายตานะครับเย็นสบายดี นะครับ นี่ข้างๆพระอุโบสถ เนี่ยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน วันนี้วันหยุดนะครับ ก็จะมีคนมา ไหว้พระทำบุญอยู่เรื่อยๆนะครับ <coughs> ถ้ามาวัดเนี่ยไม่มาโบสถ์ไม่มาไหว้พระในโบสถ์เนี่ยเหมือนมาไม่ถึงวัดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน ส่งเสียงดังไม่ได้ครับรบกวนเขา นี่ครับ นี่ด้านบน
มาครับ มาไหว้พระด้วยกันครับผม ตั้งจิตอธิษฐานไหว้พระไปด้วยกันนะครับ
ติดกับพวกอุโบสถนะครับก็จะเป็นวิหาร นะครับคนก็มาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะครับ เขาถือว่าเป็นวัดที่ มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ สำหรับวัด ตะโกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมวิหารข้างในกัน มีอะไร โอ้นี่นะครับ หลวงพ่อทองคำนะครับหลวงพ่อปุญญฤทธิ์นะครับ นี้ก็จะ ที่ เสียงทายนะครับ ใครชอบ เสียงทายทำนาย ดูดวงดูหมอนะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็น จุดบริการ ดอกไม้นะครับร่วมทำบุญได้เลยนะครับนี่ครับ มีทั้งแบบสแกนแล้วก็ ทั้งแบบหยอดนะครับ สแกนก็มีนะครับตามกำลังศรัทธานะครับ จุดตรงนี้ นะครับอันนั้นฝั่งโน้นก็จะเป็นร่วมทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับ นี่ครับคาถาหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับ เอามาให้ชมกันนะครับนี่ ค้าขายดีครับมีโชคมีลาภนะครับตามนี้เลยนะครับนะ อธิษฐานนึกถึงหน้าท่านแล้วก็ท่อง มนต์คาถาบทนี้นะครับ ระลึกถึงท่านนะครับสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับ เดี๋ยว ไหว้พระก่อนครับ ถ้ามาวัดมาไม่ไหว้พระเหมือน เหมือนไม่ได้มานะครับ
ครับออกมาจากโบสถ์จากวิหารก็ มาต่อกันที่ศาลาลอยน้ำตรงนี้นะครับ กว้างขวางสบายหูสบายตานะครับ เอาไว้เป็นที่นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจครับผม เป็นศาลากลางน้ำครับไว้ให้อาหารปลาครับไหว้พระ นะครับ เดินมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเจอกับ พี่ๆนะครับ สายอาชีพที่เรียนตัดผมนะครับ มาออกหน่วยให้บริการประชาชนที่มาเที่ยววัดนะครับผม มาใช้บริการได้เลย
ครับเดินทะลุมาฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น รูปหลวงพ่อองค์ใหญ่ ฝั่งด้านนี้นะครับผม ก็จะเป็น อนุสรณ์นะครับของ หลวงพ่อรวยนะครับผม ถ้าเราเดินออกมาจาก บริเวณวัดนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นอนุสรณ์นะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผม นี่ครับ วัดใหญ่มากนะครับ ก็จะเห็นองค์หลวงพ่อ องค์ใหญ่นะครับ นะ นี่นะครับ กราบไหว้ขอพรได้เลยนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น ของกินนะครับ อิ่มท้องนะครับ มาเที่ยวอิ่มท้องนะครับ สวนหย่อมก็สวยงาม นะครับ บรรยากาศรอบๆ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันครับ นี่ครับองค์หลวงพ่อ เขาจะมา กราบไหว้ขอพรนะครับแปะทอง ด้านนี้เป็นอะไร โอ้ด้านนี้เป็นห้องสอบนักธรรมนะครับ สนามสอบนักธรรมตี แบบ สอบขึ้นเปรียญธรรมประโยคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดถึงเก้านะครับ
ไปครับ ก็วันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ เดินทุกซอกทุกมุมครับ ไปทุกที่ของวัดนะครับ ก็วัดกว้างใหญ่มากครับ เดินจนเหนื่อยนะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมานะครับ อย่าลืมมาแวะนะครับที่อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม มากราบไหว้สรีระร่างกายของหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นสิริมงคลแก่ตัวครอบครัวนะครับผม หรือว่าวันหยุดนะครับ ใครอยู่ใกล้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ